Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น subscriber ไปกันเลย
Solana นะครับทำ all time high อีกครั้งหนึ่ง และการ all time high ครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่า Solana จะก้าวไปต่อและแซงเหรียญอื่นๆ จนถึง Ethereum อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ Solana นะครับ ก็ทำ all time high อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ หนึ่ง สองร้อยสิบสามจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ เมื่อประมาณ สี่โมงเย็นหรือ ห้าโมงนะครับ ของเมื่อวานก็ได้ทำสถิติสูงสุดนะครับ แล้วก็ในช่วงระหว่างสัปดาห์นะครับ Solana ก็มีการซื้อขายอยู่ที่ สองร้อยเก้าจุดห้าแปด ดอลลาร์นะครับ เพิ่มขึ้นถึง สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับโปรเจกต์ เจ็ด วันที่ผ่านมา Solana มีการเจาะโปรเจกต์อยู่ สอง อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DeFi กับ ดี เอ โอ นะครับ ที่เป็นโปรเจกต์เข้ามา และตอนนี้ Solana กลับพลิกฟื้นนะครับ จากราคาที่ต่ำลงไปนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ดีดกลับมา สองร้อย ดอลลาร์ได้ เพราะโปรเจกต์ สอง โปรเจกต์นี้นะครับ จนสามารถกลับขึ้นมาแซง เอ็กซ์ อาร์ พี ได้อีกครั้งหนึ่ง เราต้องมาบอกนะครับ เราก็ตั้งคำถามว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับ Solana นะครับ Solana เนี่ย ตอนนี้มีกระแสเงินสดนะครับ เข้ามาประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์นะครับ จากมูลค่าที่ล็อกอยู่ใน DeFi นั่นเอง บนโปรโตคอลของบล็อกเชนของ เอส โอ แอล นะครับ โดยมูลค่ารวมที่ล็อกอยู่นั้นเป็นตัวชี้วัดปริมาณของ Smart Contract นะครับ ที่เปิดใช้บนบล็อกเชนของ Solana และ Ethereum โดยนักพัฒนาบล็อกเชนนะครับ พยายามทำให้ Smart Contract เพื่อสร้างการเงินแบบ DeFi เนี่ย ที่จะช่วยผู้ใช้นะครับ ในสามารถที่จะใช้แพลตฟอร์ม DeFi ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการรับดอกเบี้ย การกู้ยืม การแลกเปลี่ยนโทเค็น และนำเงินของพวกเขาไปใช้วิธีอื่นๆ ได้อย่างมากมายโดยไม่ต้องผ่านตัวกลางใดๆ ทั้งนี้นะครับ ในวันศุกร์นะครับ เมื่อ Solana เนี่ยมีการ เอฟ ที Tungsten Cube นะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับ บนเครือข่ายของ Solana ได้รับเงินไปประมาณ หนึ่งแสน ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็น เอ็น เอฟ ที แบบมีมบนตลาดคริปโต และมีการประกาศจะทำก่อนขายนะครับ ถึง หนึ่ง สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ก็มียอดขายถึงขนาดนี้เลย Solana ก็เลย บิวราคาขึ้นมาจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ปรับขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ปรับขึ้นมาถึง สองร้อย เป็นเพราะอย่างนี้นี่เองนะครับ และในวันศุกร์ที่ผ่านมา Solana ได้เปิดตัวนะครับ เขาเรียกว่าเบต้าของ Squad นะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้สร้างองค์กรแบบอิสระเนี่ยกระจายอำนาจ ดี เอ โอ นะครับบนเครือข่ายได้ ดี เอ โอ นะครับคือการเลียนแบบโครงสร้างขององค์กรที่นำไปสู่ผู้ถือหุ้นผ่าน Smart Contract นะครับ ก็คือหมายความว่า เอ่อ เริ่มที่จะทำ ดี เอ โอ ได้ และเริ่มที่จะขายหุ้นของตัวเองได้นะครับ ผ่านแพลตฟอร์มของตัวเอง ผ่านในรูปแบบของตัวเองนั่นเอง ฉะนั้น ไอ้ตัวนี้นะครับก็บังคับใช้ด้วยตนเองและการโหวตนะครับ แบบฉันทามติคือแบบประชาธิปไตยนั่นเอง นะครับ ในสมาชิกมักจะระดมทุนประสานงานกับโครงการนะครับ ถึงมีเงินเข้ามานะครับ ในการพัฒนาโปรเจกต์ อย่างไรก็ตามนะครับ คาดว่า Silent นะครับ On Chain เนี่ย แบบ On Chain เนี่ย จะช่วยให้สมาชิก ดี เอ โอ เนี่ย สามารถเริ่มและลงคะแนน Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS Moon นะครับ ตอนนี้ข้อมูลของ CoinGecko นะครับ ได้ระบุว่า Solana ทำ All Time High อีกครั้งหนึ่ง และการทำ All Time High ครั้งนี้กลับพลิกชนะ เอ็กซ์ อาร์ พี ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และการซื้อขายของ Solana ราคาสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสามจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็นราคาซื้อขายในปัจจุบัน ณ เวลาประมาณ ห้าโมงของเมื่อวาน Solana มีการซื้อขายตอนนี้นะครับนะที่ข่าวทำอยู่เนี่ยประมาณ สองร้อยเก้าจุดห้าแปด ดอลลาร์ ซึ่งมากกว่า สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาตอนที่ Solana แบบพุ่งสูงสุดเนี่ยพุ่งถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ ดังนั้น Solana เกิดอะไรขึ้นทำไม Solana ถึง อ่าราคา สามารถที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Solana เจาะอยู่สองกลุ่มตลาดด้วยกัน คือ DeFi กับ ดี เอ โอ นะครับ มันมีความสัมพันธ์ยังไงนะครับ ที่จะทำให้ Solana เนี่ย ราคาเนี่ยกลับมาพลิกอีกนะครับ เราต้องดูนะครับในเรื่องของ มูลค่าของ Solana ตอนนี้มีมากกว่า หนึ่งจุดสองเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์จากข้อมูลที่ล็อกอยู่บน DeFi บนโปรโตคอลนะครับบล็อกเชนของ Solana โดยมูลค่าที่ล็อกอยู่นั้นเป็นตัวชี้วัดของปริมาณ Smart Contract นะครับที่เปิดใช้งานบนบล็อกเชนของ Solana และ Ethereum นะครับโดยนักพัฒนา Smart Contract นะครับเขาต้องการที่จะสร้างเงินแบบในโลกของ DeFi ฉะนั้นตัวแรกคือ DeFi ฉะนั้น DeFi ของ Solana กำลังที่จะทำและคาดว่าน่าจะมีการเสร็จบ้างแล้ว ใน DeFi ของ Solana นะครับก็จะมีแพลตฟอร์ม นะครับที่สามารถที่จะช่วยในการยืมเงิน รับดอกเบี้ยแลกเปลี่ยนโทเค็นและนำเงินของพวกเขาไปใช้วิธีอื่นๆได้อย่างมากผ่านตัวกลางของ DApp นะครับที่เป็นของ Solana นั่นเอง และในวันศุกร์นะครับเป็นข้อมูลเก็บความรู้เพิ่มเติมของ เอ็น เอฟ ที Tungsten Cube นะครับถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยด้วยบนเครือข่ายของ Solana ได้รับเงินประมาณ หนึ่งแสน ดอลลาร์นะครับเป็น เอ็น เอฟ ที บนตลาด อ่า บนมีมนะครับ บนตลาดคริปโตนะครับ เป็น เอ็น เอฟ ที มีมนะครับ ที่ประกาศว่าจะทำก่อนขายถึงหนึ่งสัปดาห์พอเปิดตัวนะครับ ก็สามารถที่จะทำรายได้ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์เลยทีเดียว เมื่อวันศุกร์ที่เปิดผ่านมานะครับ Solana ได้ประกาศนะครับ อ่า เป็นตัวเบต้าของ Squad นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วย อ่า สามารถบริหารองค์กรได้ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับ และการตัดสินใจในการที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มของ Solana นั่นเอง หรือที่เราเรียกว่า ดี เอ โอ นะครับ ดี เอ โอ นะครับ ก็เป็นการที่จะสร้าง Smart Contract เนี่ยผ่านหุ้นนะครับ โดยผู้ถือหุ้นต่างๆนะครับ เข้ามาร่วมในการโหวตในการพัฒนาโปรเจกต์ต่างๆ ฉะนั้นสิ่งนี้นะครับทำให้ Solana สามารถระดมเงินทุนได้อีกก้อนหนึ่ง เนี่ยแหละที่ทำให้ Solana นะครับ กลายเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ไปได้อย่างรวดเร็วโปรเจกต์ต่างๆ ฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดของ Solana Solana จะไปได้ไกลขนาดไหนเราก็ต้องติดตามกันนะครับ เพราะตอนนี้คือโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยไปได้รวดเร็วแล้ว นะครับ ไปได้รวดเร็วมากๆเลย เพราะหนึ่ง เขาใช้วิธีลัดนะครับ เชื่อมกับ Ethereum และไปพัฒนาความรวดเร็วของเครือข่ายเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เขาก็ไปพัฒนาด้านอื่นทำให้ราคาของ Solana ดีดขึ้นไปเร็วอย่างมากๆนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับเราก็เห็นนะครับ ความพยายามของทุกคนนะครับที่จะพัฒนา เครือข่ายของ Solana ไปด้วยกัน และผมหวังว่าแฟนคลับนะครับของ Solana ก็หวังเหมือนกันว่า Solana จะ go to the moon แน่นอนนะครับ ใครว่า Solana นะครับไปต่อได้แน่นอนนะครับไปได้อย่างยาวๆเลยกดหนึ่งนะครับส่วนสองคือราคาจะหยุดอยู่เท่านี้แหละนะครับเนื่องจาก Solana พัฒนาไปเร็วเกินไปนะครับจนทำให้ ระบบเนี่ยเกิดบั๊กเกิดขึ้นนะครับแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นก็ลองกดสองแล้วกัน สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับสามารถทักมาได้เลยเพราะในไลน์กลุ่มนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายก็ลองทักมาดูแล้วกันเพราะว่า เรามีกลุ่มนะครับ ที่ชื่อว่า Solana ด้วยนะครับลองเข้ามาได้นะครับพูดคุยด้วยกันโปรเจกต์ Solana ก็ มีอะไรที่ดีอีกเยอะแยะมากมายนะครับลองเข้าไปคุยด้วยกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำสามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้